กลับมาชมต่อครับติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดก้าครับผม เดก้าของทีมงานพายชุมพลครับมาวินเดก้าซิ่งครับเรียบร้อยครับงานเข้า ติดลมครับ วิ่งงานปากบ่อ <laughs> พี่กวางบอกกล้องมาติดบ่อยเหลือเกินเอาเอา เอา เอาเอา โอ้โหเยกเยก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> โหดเหลือเกินโหดเหลือเกิน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับ โอ้จะไปแล้ว โหดจัดโหดจัด <laughs> เอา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  โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับสุดยอดครับ โหดเหลือเกิน ฮะ
ทางมันแตก
ว่าหันว่าหยังก่อน
ฮะ
ว่าหยังก่อนที่แรก <laughs>
นี่มาติดดอก
อ๋อ โอ้ฝุ่นตลบอบอวนครับ พี่กวางบอก ก่อนหน้านี้ไม่มีติด พอกล้องมาปุ๊บติดเอาติดเอาครับ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด วิ่งอยู่คันเดียวเนี่ยแหละหนุ่มเหินไปซื้อกับข้าวยังไม่มาครับ วิ่งคันเดียวก็ติดมันอยู่คันเดียวนี่แหละมาวิน พักก่อนครับพักก่อน